บายบาย บายบาย
ไป
ไปยังมันเขาไม่เคย ไปคนเดียว
บ๊ายบาย ไปเก็บฟืนค่ะ
ฟืน ฟืนก็ตรงนี้สบายเลยเนาะบ้านนอก ไม่ต้องลงทุนไม่ไงฟืน
เราจะเสียดายเรื่องเยอะล่ะ
เอ้ยเอา
นี่โดข้างหลังตาพี่บ่มีบ่
เอาเขาเป็นนี่
เดี๋ยวคือน้องน้องสวัสดีเบียร์ได้นี่ เอาอยู่ บ่แม่เขาจะท้องเขาเป็นแม่ เขาต้องทับ กล้ามันยังดะกล้าจริง
หน่วยเบียดผมหน่วยจีหน่วย
นะ
หน่วย
นั่นไงอันนั้นอันใหญ่
ใหญ่
เออเป็นอยู่อันนี้คือเซ็ตไหนใหญ่
แน่อันนั้นใหญ่ เราได้แล้วอันนี้ แม่แตงไทยเอาอันใหญ่ เอาไว้ต้มจิ้งหรีด บายบาย
ได้ยายตาเหรอ
บาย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 
อันนั้นอีหมีมึงมาตอนนั้น
มันจะมานั่งรถด้วย
ไม่อยากให้นั่งหรอก
ไม่ให้มันนั่งหรอให้มันนั่งหน่อยเถอะ
เลยไฟห้องกระท่อม ห้องทอมห้องกระท่อมเลยอ่ะ ทนเลิกเลยไอ้จับโอ้ย
โอ้
เลิกวะ เออแล้วเร็ว เร็ว เอาไว้มีกรี เออหักทวดมันเอาเวียงบักติดเออหักเราเจียได้ลีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเธอมานี่ใกล้ๆนี่
อาลุด เออ
ทำโชว์หน่อยสิทำโชว์หน่อยสิ
ฮะ
ทำโชว์หน่อยสิทำแบบไหน
เอ้า
อะไรยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ยังทำค่อย
ไม่เห็นเลย ที่ พวกเขามาเขาทำแบบนั้น
เอามาทำไม่เห็นเหรอ
พอแล้วยังอ่ะพอแล้วเนาะ เต็มรถแล้ว ก็นี่ไอ้ช้า
หัวสักใส่กับต้นไม้ซะเนาะ หัวสัก
ไหนมีดล่ะ
พอให้เตะ
โอ้ยแล้วอยู่เตียด
จะได้ไปทำงานทำการเสียเวลาพวกนี้
มาสู้มึง
เห็นงาน
ไม่สู้พวกเราหน่อย
บ่เห็น
ไม่มีหรอกตอนนี้หมดละ
ถอยลูกถอยถอย
อันนั้นก็ของป้าป้าเอง
เออ
นี่เด้อันนี้เด้
ใส่ ใส่ อะทงนี้
นะมาขายของกันเถอะ
เราบ่ได้ไป ต้องไปอบเอียงไหน ใส่
อะไร
ตะเอียงสิ
ก็ว่าตึกแดง ว่าตึก
โอ้ย มา เมื่อคนมีคนมันอื้อได้บาง
เออ
เคยกลุย
ขนมไหมคะ500ค่ะ
แล้วก็เปิดให้มันเคยไหนกันหน่อยนะจะถ่ายคลิปเนี่ย
เอาให้
เขาก็เอา10 บาทนะคะ เขาเอาด้วย10 บาท
ค่ะ เอาเต้า
เขาเอา10 บาทด้วยนะ
ค่ะ
ของเขา10 บาท
นี่ไง10 บาท
มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำอยากอยาก
จะเอามาขายขนมตรงนี้
อนุเดินไปเดินจีเลย
นี่ขนฟืนไปไว้เก็บจับแมง
เดินไปได้รถ
พอละค่ะ โอ้ยหนู อย่าเอาถ้วยยางเขามาเล่นไปเก็บให้เขาคืนนี่หนู จะกลับบ้านเราโน่นไปไว้ที่ต้นไปไว้ที่ต้น
ไปไว้อยู่ต้นเหมือนเดิมเลย
โอ้ยมันต้นแหน่อย่าเอาไปไว้อยู่ต้นแล้วโยนเลยน้องน่าน
จังสี่แหละมันจังสี่แหละตรงนี้ ไปเอง แม่จะใช้แค่คือเรา
แล้วให้เอต้าขึ้นตรงไหนอ่ะ
ขึ้นพ้นไปได้นะ
ไม่ไปหรอกหนูเดินไปเดี๋ยว
ขี่เลยนี่ ยังวะ
ไม่ก็ไม่ถืออันนี้ไป
จะดีดนะหนูยัน
มาดีดอกค่อยๆไป
น้องไบร์ทคอยให้น้องนั่งด้วย
บาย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  ไข่คืนไหม
แม่ ขึ้นมันรอบหนึ่งคือของไข่ เจ็บหนาสอง